ชื่ออะไรครับ
ชื่อไทเกอร์ครับ
ไทเกอร์นะคะคุณแม่เรียนได้ข่าวว่าคุณแม่เรียน private รุ่น 10นะคะพี่อะไรนะ
แม่บีครับ
แม่บีโอเคพี่บีอ่ะพี่บีแบบมาเรียน private รุ่น 10แล้วเป็นไงบ้าง
ก็ 10%ของทุนได้ทุกวันครับ
10% ของทุนได้ทุกวันและวันนี้ได้ข่าวว่าแม่บีเอากำไรในการเทรดมาจ่ายค่าคอร์สเรียนให้ลูกชายด้วย
ใช่ครับ
ไทเกอร์ด้วยนะคะแล้ววันนี้ไทเกอร์ได้มานั่งหน้าเลยแล้วก็เห็นวิธีการทำเงินคิดว่าตัวเองทำได้ไหมคะ
เกอร์คิดว่าเกอร์ทำได้ครับ
คือทำได้เนาะ
แม่อ่อนไอทีมากแม่บอกว่า ถ้าลูกมาแบบแม่ ลูกได้กว่าแม่แน่นอนอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ นั่นไงคือแม่น่ะทำไอทีไม่ได้ยังหาตังค์ได้วันละ 10%
ใช่
อย่างไทเกอร์นี่เก่งไอที
ใช่ผมใช้ได้ทุกอย่างไอคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊ก
ใช้ได้ทุกอย่าง อือฮึ
รู้หมดฟังก์ชันไหนอธิบายแม่ได้
อือฮึ อ่าฮะ
แม่ไม่รู้อะไรเลยแต่ว่าแม่ทำให้ผมเห็นผลลัพธ์ของแม่ได้
ใช่ไหมคุณเชื่อในผลลัพธ์ของแม่วันนี้จนแบบนะเดินทางมาจาก ระนองไหมที่ไหนนะ
ใช่ครับ
เดินทางมาจากระนองนะคะแล้วก็นั่งได้ข่าวว่านั่งรถเมล์มาด้วยเพราะว่ามันเครื่องบินมันไม่มีจากโน่นมานี่นะก็
มีเครื่องบินด้วยนะครับแต่ผมประหยัด
อ๋อหมอประหยัด โอเคไม่เป็นไรมันอาจจะได้ moment หนึ่งของการเดินทางนะคะแล้ววันนี้มาเรียนแล้ว รู้แล้วแล้ววันนี้แอบเอากำไรติดกลับบ้านไหมคะ
ติดครับ
ได้เท่าไหร่ครับ
100ครับ
ได้100 happy ไหมการมานั่งเรียนแล้วได้ตังค์
ถ้าเบียร์ทุนผม50
เฮ้ยจริงเหรอ น้องมีทุน50 ดอลน้องได้100 ดอลเลยเหรอ
ครับ
น้องได้ 200% เลยเหรอ
ครับ
ไอ้ที่โค้ชบอกตรงนี้น้องได้หมดเลยเหรอ
ของโค้ชได้ด้วยแล้วก็ยับยับไปบ้าง
เย็บเย็บนั่นไงเป็นพี่น้องกับพี่นะคะโอ้นะคะคือแบบอ๋อตรงนี้ได้ตรงนี้ได้อย่างเงี้ยเหรอน้องเห็นใช่ไหมเห็นโอกาสเห็นจังหวะ
แต่ก็ตามสูตรนะครับ
ตามสูตรก็คือแบบอ๋อตรงนี้คือเด้งก็เอาว่างั้น
ก็เอา indicator บ้างเอาเส้นแนวรับแนวต้านเป็น ประกอบ
M15 เมื่อสักครู่นี้ก็ได้เหรอ
ได้ได้ครับ
ได้เหรอไอ้โค้ชพูดอยู่ตรงนั้นโค้ชตั้งค่ายตรงนั้นโค้ชยังไม่ได้เลยน้องได้เหรอ
เอานิดเดียว
เอานิดเดียวแต่ก็ได้ตังค์
ปลาเล็กไงครับปลาเล็ก
อ๋อเด็กโอเคเล็กเก่งมากเลยอ่ะแสดงว่าวันนี้คุณมีทุน150 ดอลแล้วคิดว่าจะเติมทุนไหม
ไม่ไม่ครับ
คุณจะเอา50 ดอลให้มันเป็นล้านให้ได้ว่างั้น
มันก็ขยับเรื่อยๆครับมันได้ทุกวันอยู่แล้วครับ
ได้ทุกวันอยู่แล้วสุดยอดมากเลยขอบคุณน้องไทเกอร์ค่ะ
ขอบคุณครับ
ไม่น่าไม่กล้าไม่รู้เลยนะเนี่ยว่าได้ถึง 200% นะคะ